คืออะไรเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมจะซูมให้ทุกคน นายลองชูขึ้นมาดิ ตะกรุดทุกคนตะกรุดเขาจะให้ผม ทุกคนเขาจะขึ้นมาพี่ผมฟันพี่นะพี่ทำขึ้นมา สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านครับ พบกันนะครับจากช่อง K&K นะครับ วันนี้ผมได้มานอนห้าง เพียงคนเดียวนะครับทุกคน ค่ำคืนนี้ผมก็ได้มาห้างคนเดียว มาพิสูจน์ว่าจิตผมจะแข็งแค่ไหน เพื่อต้องเจออะไรแปลกๆในห้างบนนี้ ห้างนี้ก็ มีคนเจออะไรแปลกๆมาเยอะครับ แต่ผมก็อยากจะมาเพียงคนเดียว อยากจะลองดูว่าจะเจออะไรแปลกๆบ้างไหม แต่ ผมก็รู้สึกแบบกลัวๆอยู่นะแต่ก็อยากจะมาพิสูจน์ว่าจิตผมแข็งแค่ไหน มาเพียงคนเดียว โอเคครับทุกคนผมก็จะนั่งรอฟัง เสียงว่ามีอะไรจะเข้ามาใกล้ห้างเราไหมหรือสิ่งแปลกๆอะไรไหม ครับนะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรา รอดูกันครับ ดูข้างๆนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ ยังไม่มีเสียงอะไรวอกแวกเลยนะครับ แต่ถ้าไม่มีเสียงอะไรเราก็ นอนบนห้างอย่างสบายใจนะครับ แต่ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นก็จะถ่ายให้ทุกคนดูนะครับ ตอนนี้ก็ ดึกมากแล้วคงไม่มีอะไร มาครับข้างล่างก็ไม่เห็นอะไรนะครับ นี่ปกติดี ผมว่าค่ำคืนนี้ก็คงจะไม่มีอะไรนะ แต่ถ้ามีอะไรก็จะให้ FC ดูนะ นั่นอะไรเนี่ย ผมนึกว่าเป็น เม็ดอะไรไม่รู้เหมือนกันทุกคน แต่ก็เงียบผิดปกตินะอย่างนี้ ไม่มีอะไร มาคนเดียวก็อาจจะไม่เจออะไรนะ ผมว่าคงไม่มีอะไร เสียงอะไรทุกคน เสียงอะไรข้างล่าง ไม่มีอะไรนะครับ มีแค่เสียงนะครับ มันมีเสียงอะไร ทุกคนมีคนด้วย เดี๋ยวจะลองให้เขาเดินมาเขา มีไฟใช้ด้วยนะทุกคน เพ่ เพ่ เพ่เพ่ เพ่ เพ่ได้ยินเสียงผมเปล่า
ว่า
พี่ไปไหนเนี่ย
มาหาอาหารกิน
มาหาอาหาร พี่มาหาอะไรแถวเนี้ยที่นี่ป่าลึกนะ
ใช่ พี่มีอะไรให้กินไหม
ผมก็มีเท่าที่ผมเตรียมมา พี่หลงทางเหรอ
ใช่ลงทางมา
แล้วพี่อยู่จากไหนหลงทางมาเนี่ย
อยู่นู่น
อยู่ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นเป็นป่านะพี่
ไม่มีอาหารเลย
ไม่มีอาหารเลย
ลงมาให้กินอาหารหน่อยได้ไหม มีอะไรให้กินไหม
ผมว่ามีของที่ผมเตรียมมา สำหรับเพียงแค่ผมคนเดียวนะ
ช่วยผมกลับบ้านหน่อย
ช่วยพาคุณกลับบ้าน แล้วบ้านคุณอยู่ไหนอ่ะ
อยู่นู่น
ฝั่งนู้นเป็นฝั่งพม่านะพี่ พี่อยู่ในป่าเหรอ แต่พี่นี่แต่งตัวไม่เหมือนคนในป่าเลยนะ เหมือนคนอยู่ในเมืองมากกว่า พี่มาโกหกผมเลย พี่อยู่ในเมืองเหรอ
ไม่
ไม่อะไร
ฉันอยู่นู่น
อยู่นู่น อยู่นู่นเขาบอกว่าทุกคนเขาบอกเขาอยู่นู่นนะแต่ฝั่งนู้นนะมีแต่ป่านะครับ ถ้าจะเป็นบ้านคนก็มีแต่ชาวบ้าน แต่เขานี่ดูเขาแต่งตัวนะทุกคนแต่งตัวอย่างกับแบบเป็นคนอยู่ในเมืองใส่หมวกใส่ชุดมีถือไฟฉาย อะไรเนี่ย
ตอนนุ่มมีอะไรให้กินไหมหิวมากเลย
หิว
ใช่
ก็ผม มีแต่ของที่ผมเตรียมมาเพื่อ เพียงค่ำคืนเนี่ยเอาแค่มาม่ามาอย่างเดียว
ลงมาช่วยได้ไหม
ลงมาช่วยอะไรอ่ะ เดี๋ยวผมช่วยไงถ้าผมแบ่งคุณผมไม่มีอะไรกินเลยนะ
งั้นตอนนุ่มลงมานี่หน่อย
โอ้ผมไม่ลงไปหรอก
ลงมาช่วยหน่อย
ลงมาช่วยหน่อยยังไง พี่ต้องมีคนในเมืองแน่พี่ไม่ใช่คนชาวบ้านแถวนี้แน่ เพราะการแต่งตัวของพี่นี่ การแต่งตัวของพี่ไม่เหมือนชาวบ้านอ่ะเหมือนคนอยู่ในเมืองอ่ะ งั้นผมจะแบ่ง ของกินผมให้ผมคุณห่อหนึ่งนะมาม่าให้คุณห่อหนึ่ง แล้วคุณก็ไปเลยนะ ทุกคนครับผมจะแบ่งมาม่าให้เขาห่อหนึ่งนะ เพราะผมก็เอามาแค่นิดเดียวนะ มาแค่สองห่อนะ แบ่งให้คุณห่อหนึ่งเอา คุณครับ ผมแบ่งมาม่าให้เขาห่อหนึ่งนะผมว่ามีแค่สองห่อคุณห่อหนึ่ง แต่ผมไม่ลงไปนะ
ลงมาช่วยหน่อยได้ไหม
จะให้ผมช่วยอะไรอ่ะ เอาหยิบมาม่าไปดิ
ขอ เจ้าหนุ่ม
ผมก็ช่วยได้แค่นี้แหละ
เอาของเสร็จไหม
ของวิเศษของวิเศษอะไร
ลงมานี่ดิ
ของวิเศษอะไรอ่ะ
นี่
ไหน ทนเขาบอกเขาจะให้ของวิเศษผมนะ คืออะไรเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมจะซูมให้ทุกคน นายลองชูขึ้นมาดิ ตะกรุดทุกคนตะกรุดเขาจะให้ผมตะกรุดอ่ะ
ลงมาเอาสิ
เดี๋ยว เขาจะให้ผมตะกรุดอ่ะ ผมก็อยากได้นะแต่ผมไม่ลงไปเอาหรอก พี่ผมไม่เอาดีกว่า ถ้าผมต้องลงไปเอานะ
ไม่อยากได้หรอของดีเนี่ยลงมา อยากได้ไหม
ของดีผมก็อยากได้นะแต่ผมไม่ลงไปเอาหรอก
เอามากเลยเนี่ยลงมาเอาของดีแล้วแบ่งกัน
ผมคุณพี่เอามาม่าไปเลยผมไม่เอาของดีของพี่หรอกพี่เก็บไว้เถอะ
เอาไปเก็บไว้ใช้
ทุกคนครับ ผมก็อยากได้นะแต่ผมก็ไม่กล้าลงไปเอาจะให้เขาขึ้นมาผมก็ไม่กล้าให้เขาขึ้นมานะ เพราะว่าผมพอป้องกันตัวนะ
เจ้านุ่ม เอาไปเก็บไว้ใช้เลยเอาไหม เดี๋ยวให้
เขาจะให้ผมนะทุกคน พี่ผมไม่เอาครับ
ลงมานี่ดิ ลงมาเจ้านุ่ม
ขอบคุณมากผมไม่เอาดีกว่า
ทำไม
ผมแบ่งมาม่าให้พี่ไปเผื่อพี่ ผมไม่เอาของดีของพี่หรอก
อย่าให้คืนของน้ำใจนิดๆหน่อยๆ
เขาบอกเขาจะคืนน้ำใจที่ผมให้มาม่าเข้าไปนะเขาจะให้ตะกรุดแต่ตะกรุดนี้ ผมพูดถึงนะผมมีค่ามากกว่ามาม่าห่อเดียวนะ
เจ้านุ่มลงมาดิเจ้านุ่ม
มาม่าห่อเดียวก็เขาจะให้แต่ผมว่าไม่น่าปลอดภัยทุกคนผม ความจริงของดีใครๆก็อยากได้นะแต่ผมไม่เอาดีกว่า
ลงมาดิเจ้านุ่มเดี๋ยวให้
พี่ผมไม่เอา
แล้วต้องขึ้นไปไหม
ผม ไม่ต้องขึ้นมาพี่ผมไม่เอาพี่ไม่ต้องขึ้นมา พี่ไม่ต้องขึ้นมาเลย พี่ผมขึ้นมาเนี่ยผม พี่อย่าขึ้นมาพี่ อย่าขึ้นมา พี่ทุกคน เดี๋ยวผมจะเอามีดออกมา มีดอยู่นะ ผมจะเอามีดลง พี่ขึ้นมาแล้วผมฟันนะ พี่ขึ้นมาแล้วผมฟันนะ พี่เขาถอยไปแล้วนะเขาไม่กล้าขึ้นมา ผมพอทับเป็นคนหรือไม่ใช่คนนี่ผมไม่ รู้นะแต่ถ้าขึ้นมาเนี่ยผมฟันเลยนะทุกคน พี่ผมว่าต้องป้องกันตัวนะผมไม่ให้พี่ขึ้นมาบนห้างอ่ะ พี่ต้องเข้าใจผมนะ
เจ้านุ่มลงมาเอาของเสร็จดิ อยากให้เจ้าหนุ่มเนี่ย
พี่มัน โหย พี่ ผมไม่เอาแล้ว ผมขอบคุณมาก ผมไม่เอาดีกว่า เอาพี่จะกลับบ้านพี่ก็ กลับได้เลยนะ
จำกลับไม่ถูกเนี่ย
กลับไม่ถูก พี่
บ้านอยู่นู่นแต่ไม่รู้จักทางเลย
เขาบอกเขาไม่รู้จักทางนะทุกคน
ลงมา
ลงมาได้ไงเนี่ยผมว่าไม่ลงไปหรอก
ลงมาไปส่งครึ่งได้ครึ่งทางได้ไหมล่ะเจ้าหนุ่ม
พี่ ฝั่งนู้นน่ะ ที่พี่บอกฝั่งนู้นมีแต่ป่านะผม แถวนี้ก็ไม่มีบ้านใกล้ๆบ้านใครนะ จะเดินไปไหนเนี่ยจะกลับบ้านเหรอ
เจ้าหนุ่มเอาไหม
ผมไม่เอา ตะกรุดพี่เก็บไว้เลย เขาจะให้ตะกรุดผม
เอาเก็บไว้ใช้ ลงมาเอาสิ
ผมก็อยากได้นะแต่ผมไม่กล้าลงไปเอาหรอก
เก็บไว้ใช้ลงมาเอา
ขอให้ผมนะงั้นพี่วางลงไหมพี่วางเก็บไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมลงไปเอา
งั้นต้องขึ้นไปให้ไหม
ไม่ต้องขึ้นมาพี่ไม่ต้องขึ้นมา พี่ขึ้นมาเนี่ยผมฟันอะผมเอามีดฟันพี่อะ
ลงมาดิเดี๋ยวให้ลงมาเอา เจ้านม
พี่ขอให้ผมลงไปเอาอย่างเดียวเลยนะ ผมไม่รู้ว่าจะเอา ผมลงไปนี่ผมเสร็จมันแน่ๆเลย ตัวนี้
เยอะมากเลยเนี่ย
หิวพี่ก็กินเลยกินมาม่าได้เลย
เจ้านุ่มลงมาไหมเจ้านุ่ม
ผมไม่ลงไป ผมไม่ลงไปผมไม่ลงไป คืนนี้ผมจะนอนบนห้างนี่แหละทุกคน ทำไมลมหนาวมาจังอะ ลมนั้นหนาวมาเฮ้ย เขาไปไหนแล้วอะหายไปแล้วทุกคน เขาให้ไปไหนเนี่ย มีลมมาเขาให้เลย มีลมมาเข้าให้เลย ดูทุกคน เขาไปไหนเนี่ย เฮ้ยทุกคน เจอกันนี้ เขาน่าจะหลงทางเขาบอกเขาหลงทางนะทุกคน ผมก็ไม่รู้ว่าอะไรแต่เมื่อกี้เขาพยายามขึ้นมาบนห้างนะ แต่ถ้าขึ้นมาเนี่ยผมก็บอกเขาไว้ก่อนนะผมขึ้นมาผมก็จะฟันเขาอ่ะ เขาก็เลยต้องถอยนะ เขาจะให้ตะกรุดผมแต่ผมก็ อยากได้นะความจริงอ่ะอยากได้นะแต่ก็ไม่เอาดีกว่าเขาให้ผมลงไปเอาแล้วเขาบอกว่าเขาจะขึ้นมาให้ผม เขาขึ้นมาผมก็ไม่ไว้ใจผมลงไปผมก็ไม่ไว้ใจเขานะ เดี๋ยวผมจะรอดูอีกทีนึงนะ ว่าเขาจะกลับมาหรือไม่กลับมา โอเคทุกคน พี่เขาก็ไปแล้วนะทุกคน เขาไปแล้วนะ เฮ้ยเมื่อกี้ เขาให้ผมลงไปอย่างเดียวเลย ทุกคนเหมือนมีสิ่งเขาเดินเข้ามา สิ่งเขาเดินเข้ามาทุกคน เฮ้ยจริงด้วยสิ่งเขาเดินเข้ามา พี่ยังไม่ไปเหรอ
เจ้านุ่ม
พี่ ยังไม่ไปเหรอ
เจ้านุ่มไม่เอาของดีหรอ
ผมไม่เอา
เจ้านุ่มมีน้ำให้กินไหมหิวน้ำมากเลยเนี่ย
น้ำเหรอ แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมดูก่อน มีแต่น้ำที่ผมเตรียมไว้นะ นี่ผมจะโยนลงไปให้เขานะ
เจ้านุ่มลงมาให้ได้ไหม
ลงผมจะโยนมาให้ พี่ผมไม่เอาลงมาให้ นี่นะ
ลงมาดิเจ้านุ่ม
เดี๋ยวผมโยนน้ำลงไปนะระวังนะ
ไม่เอาหรอเจ้านุ่ม
เนี่ยพี่ผมโยนน้ำลงไปให้นะเขาก็ให้น้ำ เขาก็ให้น้ำ
เจ้านุ่มลงมาไหม
ผมไม่ลงไปผมให้น้ำไปแล้วพี่จะเอาอะไรอีกพี่กลับไปได้เลย
ขึ้นไปนะเจ้านุ่ม ไปได้ไหม
พี่ห้ามขึ้นมา คนเขาจะขึ้นมาพี่ผมฟันพี่นะพี่ห้ามขึ้นมา ผมฟันพี่นะ พี่ครับขึ้นมาแล้วทุกคน พี่ขึ้นมาเนี่ยผมฟันอะ พี่ ขึ้นมาเนี่ย พี่เข้าขึ้นมาทุกคน เข้าขึ้นมาเนี่ยผมฟันอะ พี่ลงไปเลยลงไปเลย ลงไป มึงไปเลย เขาหนีไปแล้วทุกคน เมื่อกี้ เจ๊งถ้าขึ้นมาเนี่ยผมฟันเลย เว้ยนี่เขาก็น่าจะหนีไปแล้ว ผมพูดได้คำเดียวเลย เขาตื้อมากเลยเขาจะให้ผมลงไปเอาตะกรุดอย่างเดียวเลย ไม่พอเขาจะให้ผมขึ้นมาอีก โอ้ย ผม ถ้าขึ้นมาผมก็ต้องฝันอย่างเดียวผมก็ไม่สนหรอกนะ ว่าเป็นคนหรือเป็นผีอ่ะเพราะผมได้พูดไว้แล้วว่าห้ามขึ้นมาห้ามขึ้นมา เมื่อกี้เขาก็พยายามขึ้นมานะทุกคน เฮ้ย ผมนี่ ทวนเสียงอะไร เสียง ทวนได้ยินเสียงไหม โอ้เสียงเงียบไปแล้ว เฮ้ยเสียงมันยัง เสียงมันจะตรงเนี้ย โอเคครับทุกคน ค่ำคืนนี้ก็ คงน่าจะ ไม่มาแล้วมั้งเมื่อกี้ผมก็ตะคอกไปทีหนึ่ง เขาก็น่าจะกลัวแล้วมั้ง ผมก็ตะคอกไปทีหนึ่งเขาก็น่าจะกลัวผมละ ผมก็คง เขาคงไม่กลับมาถ้าเขากลับมาอีกทีขึ้นมาบนห้างผมก็ฟันอะ แต่ถ้าเข้ามาอีกรอบหนึ่งผมจะได้ให้ทุกคนดูนะ ตอนนี้ผมก็คงต้องเก็บแล้วแบตผมก็จะหมดแล้วนะ ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ ให้ผมด้วยนะ ฝากติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ